8 นิ้วครับ8 นิ้วหรือ6 นิ้วเนี่ย6 นิ้ว8 นิ้ว ยาวสุด อันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบครับ pressure อย่างเดียวแล้วก็เป็น type ของ actuator ด้วยถ้ามันใหญ่เข้ามาตัวนี้ก็จะตาม
อ๋อ ต้องเอา
ถ้า act size ใหญ่ๆตัวนี้ก็จะ
อืม
ใหญ่
นี่นะ ใช่ใช่อันนู้นไม่เคยเห็นแต่อันเนี้ยเคยเห็น เคยเห็น อันนี้ไม่ได้ใส่
ตรงนี้เราไปไกด์ตั้งเฉย
ไม่ได้เอาใส่ด้วย
ไกด์
ไม่เอาไปไกด์ตั้งไอ้นี่เฉยๆ
ใช่ครับมันไกด์ตั้งแม่เหล็ก
ตั้งเสร็จแล้วก็เอาออก
ตั้งเสร็จแล้วก็ออก
เราอันนี้ใส่แทนมันก็จะได้ระดับที่
ได้ center พอดี
อันนี้เป็น fail post
เหมือนจะเอาใส่ไป ด้วย fail post
ก็คือเมื่อกี้เราตั้งที่ศูนย์ไว้
ครับ
อ๋อที่ตัวไม่เหลือไม่มี
มาเข้าขั้นตอน calibrate นะครับ เซต อันนี้ in service ถ้ามี in service เนี่ย HART เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไป communicate อะไรมันได้เลย ก็คือมันจะฟังสัญญาณมาจาก DCS แต่ก่อนที่เราจะเข้าไป calibrate มาเราจาก in เราก็ต้องมาเป็น not in service เพื่อที่ HART จะเข้าไป communicate อะไรมาได้ เข้าไป connect ค่าต่างๆอะไรของมันนะครับ แต่นี้มันก็จะถามว่าหน่วยที่เราจะใช้เป็นอะไร PSI เป็นกิโลเป็นอะไร อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยครับ เราจะใช้อะไรก็ได้ แต่ตัวนี้ผมจะเลือกใช้เป็น PSI Relay A or B Relay ก็คือตัวนี้ ถ้าเป็น Relay A เนี่ยมันใช้ได้ทั้ง Single แล้วก็ทั้ง Double Acting แต่ว่าถ้าเป็น Relay C นี่ใช้ได้แค่ Single อย่างเดียว
ปกติจะมีบอกตรงนี้ใช่ไหมครับว่าเป็นรีเลย์ type ไหน type ไหน
ถ้าเป็น Relay C เนี่ย
มันก็เขียน type C
Relay C เนี่ยคือมัน ปิดตรงนี้มันจะปิดนะครับ มันจะไม่มีรู มันจะไม่สามารถ adjust ได้
อืม
แต่เป็น Relay A เนี่ยมันสามารถ adjust ได้เพราะว่า มันจะเปิดลมอีก port หนึ่ง ทำเป็น double acting เนี่ยก็คือมันจะใช้แรงลมมาดันแรงลมอะครับ ชนะกัน
อืม
แต่นี้เป็น single single นี่ก็โดนปิดไป port หนึ่ง
อือฮึ
จะใช้แค่ port เดียว
อืม
อันนี้เป็น Relay A นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Relay C นี่ก็คือเป็นซิงเกิลอยู่แล้ว
แล้ววิธีเปิด port ทำไงครับ
เคลียร์
เขี่ย เอาเขี่ยเอาใช่ไหม
มาลองเคลียร์ดูหน่อย
เปิดให้ดูหา port มัน
สุดเปล่า อีก
ไม่ออกไม่ตอนนี้ยังไม่สั่งเอาพุทออก
เอาพุทต้องออกเดี๋ยวเกียร์เดี๋ยวสุดยางยังไม่สุดมั้ง เดี๋ยวอีกออกแล้ว
พูดผมว่าเดี๋ยวมันจะ
ถ้าเป็น double acting เนี่ยลมมันจะออกมานี้ก่อนมาดันให้ปิด และอีก port หนึ่งจะดันให้เปิด
ต้องเขี่ยสุดไหมครับต้องเขี่ยมาด้านบวกสุดไหมหรือไม่สุดครับ
หมายถึงว่าทำเป็น
เนี่ยถ้าให้มันทำงานสอง port แบบ double acting แบบเนี้ยครับ
อ๋อใน HART มันจะมีบอกเลยครับ ถ้าเป็น double acting ใช่ไหมครับตอนเขียนรีเลย์ในขั้นตอนเขียนรีเลย์ใน HART มันจะมีบอกให้เรา adjust relay แล้วมันจะขึ้นตัวเลขให้เราดูว่าสำคัญดีที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง 50 ถึง 70 ค่าดีที่สุดก็คือ 60% เราก็ต้องเคลียร์
อ๋อคือไม่ได้สุด
ไม่สุดครับ
อ๋อ
คือเราเคลียร์ไปเราต้องมาดู HART เคลียร์ไปแล้วก็มาดู HART ว่ามันจะอยู่ค่ามันจะขึ้นอยู่ แล้วตอนนี้เราเคลียร์ไปได้50พอเคลียร์ไปนิดนึงมันก็จะขยับไปละ55อะไรพวกเนี้ย พอเราเคลียร์นิดนึงเราก็ต้องมาดูที่ HART อะครับ HART มันจะขึ้นเป็นรีเลย์ adjust
อืม
เราต้องมาดู HART แล้วก็ค่อยๆเคลียร์จนกว่ามันใกล้เคียงที่สุด50 70ดีที่สุดก็คือ60
อืม
ดีที่สุดก็คือ60เราก็ต้องเคลียร์ให้มันอยู่ range ประมาณ60อะครับ นอกจากตัวนี้มันเป็นเพราะว่าถ้ามันไม่นิ่ง ถ้า act มัน leak หรือ tube มัน tube ลมมัน leak ตัวเลขที่เรา adjust มันก็จะไม่นิ่งมันก็จะพอเขี่ยนิดนึงก็บางทีมันก็จะขึ้นก็เด้งไปเลยเวลามันลงมันก็จะลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่นิ่งอยู่ในค่าที่มันสมควรจะเป็นอ่ะ อันนี้มันก็ดูได้อย่างหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็นซิงเกิล เราก็ใช้ A or B อันนี้ก็ใช้เป็น Travel Control ตอนนี้มันจะเริ่มถามแล้ว actuator size อะไร มันจะมีให้เลือกเยอะแยะเลยต้องหลายหลายหลายยี่ห้อครับ แต่ตัวนี้เป็น pressure เราก็เลือก pressure Act type ครับ type ตัวนี้จาก nameplate valve nameplate ของ actuator ล้วนๆเลยนะครับไอ้พวกนี้ที่ดูนี่ Act type
6 7
จาก nameplate 667นี้ก็คือเป็นวาล์วปกติปิด
อืม
ถ้า657นี้ก็เป็นวาล์วปกติเปิด
อืม
ตัวนี้เป็น667
อ่า
วาล์ว size ครับ
ไซส์
size ก็จาก nameplate ตัวนี้ไซส์40
อือฮึ40หน่วยเป็นไรครับตอนนี้
เป็น
มิล
มิล
มิ
40 มิลป่ะหน่วย act นี่เป็นมิลป่ะ มิลหรือนิ้วมิล
ล
ก็คือเลื่อนได้40 มิลใช่ไหม
อ่า ขึ้นลงได้40 travel ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับขึ้นลงนี่ ขึ้นลงนี่ขึ้นอยู่กับ travel ครับ
อ๋อนี่ travel
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นขนาดของ
อ๋อ travel 118
act size
อ๋อ
น่า40 เซน
ไม่น่าจะใช่น่าจะ 40เซน
40 เซนแล้วถ้าอย่างนั้น
มิลน่าจะเป็นมิล
เซน
เป็น
เซนหรือมิล
10 เซนกว่า
อ่าเอาหัว
หนึ่งไม้บรรทัดอะ
น่าจะฟุตกว่า
เออประมาณฟุตกว่า
ตัวนี้เป็น40
อือฮึ
มันจะถามว่าตัวนี้มันมี booster หรือเปล่า
อืม
volume boost ก็คือตัวกลมๆที่เปิดปิดเร็วอะครับ
อือฮึ
ถ้ามีเราก็ตอบ yes ถ้าไม่มีเราก็เลือก no ตัวนี้ไม่มี
มัน
เราก็ no
มันต่างกันยังไงครับ
ถ้าเกิดใช้กับวาล์วตัวใหญ่ๆ
volume boost
ถ้าหมายถึง config อะถ้าเรา หรือว่ามัน
ไอ้ config ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกที่มันมี booster มันจะไปต่างกับที่ gain นะครับ
เกณฑ์ของ tuning set นะ ครับมันจะทำให้มันเร็ว
gain tuning set ที่จะปล่อยลมเข้าไปให้ actuator
มันจะทำให้เร็วขึ้น ตัวนี้มันจะไม่เข้ากับตัว act ที่เรา เซตมา
อือฮึ
เพราะเกณฑ์มันจะเปลี่ยนไป
อืม
นี่แล้วก็
มันเป็นพื้นที่ที่เดียวไหมที่มันมาในแรกนะ หรือว่ามีที่อื่นมีที่อื่นอีกไหม ของเรา ไม่มีใช่ไหมมี reserve กับรีไซเคิลอย่างเดียว
ไม่ถามอะไร โอเค นี่มันจะให้เรา calibrate แล้ว
อือฮึ
แล้วก็โอเค นี่ก็หมด รุ่นนี้มันจะมาต่างจากรุ่นนี้คือเราไม่ต้องมา set point set over point ตอน 50% ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะมีให้เซตอยู่ แต่รุ่นนี้เราทำนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าอะครับ 6010
Adjust output ไป
ส่วนในพวกรีเลย์พวกรีเลย์ I2P นี่มันเป็น plug-in นะครับเราสามารถที่จะถอด
อืม
เหมือนว่าเป็น DPC เหมือนกันถอดมาใส่ได้เลย เป็น plug-in ใช้ใหม่กันอันนี้มันเป็น 6010 แล้วเราก็สามารถถอดเข้ามาเวลาถ้ามา I2P มันเสียเราก็ถอดตรงนี้มาใส่กันได้ น็อต4ตัว เดี๋ยวลองถอดดูได้ครับ ลองได้เลย
ไอ I2P ตัวที่เขาเรียกอะไรนะ leak น้อยอะครับตัวพิเศษอะครับ มันต้องมี config อะไรเพิ่มไหมหรือเปลี่ยนได้เลยใช้ได้เลย
เก็บใช้ได้เลยครับ
ไม่ได้มี config อะไรพิเศษเพิ่มเลยต้อง
ไม่มี
cal ใหม่ไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่ได้เลย
อ๋อที่ปีกน้อยอะเหรอ
ที่ว่า bleed น้อยอะครับ คือเนื่องจากว่าหน้างานเราใช้แก๊สธรรมชาติแล้วมันเว้นตลอดเวลาแล้วมีบางตัวครับ เพราะเขาจะมี gas detector ติดตัวเวลาทำงานก็บางทีเข้าใกล้แล้วมันก็ alarm ว่ามัน vent ตลอดเวลา จริงๆมันก็อยู่ที่ทางลมด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับ ว่าถ้าเผื่อว่าแบบ ถ้าเปลี่ยนไปเลยถ้ามัน bleed น้อยก็ เขาก็น่าจะสบายใจ
อ๋อเมื่อก่อนมันมี
ไอ้ เซตลมออกมาน้อยเนี่ยแต่ว่า มันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เว้นลมมันมีอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเว้นมันต้องมีแต่ว่าคือถ้ามันบอกว่าถ้ามันได้น้อยกว่าเดิมมัน
หมายถึงว่าเขาจะให้ไอ้เนี่ย
ก็บีบ
โลบี
โอบี
ใช้ JB อะครับส่วนใหญ่อะเขาจะใช้พวก แทนที่แบบ วาล์วที่ใช้ on off อ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเนี่ยเวลาเปลี่ยนมันแบบรุ่นปัจจุบันน่ะเปลี่ยนไปเป็นใส่ไอ้ตัวนั้นอะตัวสองเลยอะ
เราก็จาก
ใช่ที่
ถ้ามันอยู่ not in เนี่ยก็คือ
อยู่ที่รีเลย์มันมีมันการ training เหมือนมันจะมีรีเลย์
เอา hard เนี่ย hard สามารถอย่างเดียวครับข้าง
ตัวพิเศษ
standard
นอกนี้ไม่สามารถสั่งได้เราก็ต้องไป
low bleed
in เพื่อจะเอาซอสข้างนอกใส่
ก็คือถ้าเป็น low bleed เว้นจะเสียงเบา
เพราะว่าเสียงเบาก็คือปริมาณก็น้อยด้วยใช่ไหม
ใช่ปริมาณน้อยด้วย ก็คือถ้าพี่เอา low bleed นะก็คือมันก็จะเว้นเบากว่า
เสร็จแล้วครับแล้วเราก็
เพราะ low bleed นี่คือทั้งตัวหรือเฉพาะ
เสร็จแล้วก็มาดูตรง
สโตรก
รีเลย์ครับ ก็คือเวลาผมอยากให้มัน low bleed ผมก็เปลี่ยนเฉพาะรีเลย์
ใช่
ไม่ต้อง config อะไรใหม่เลยใช่
อ่า
นี่คือตัววาล์ว
อืม
โอเค
เสียงที่ delay เสียงเบา แต่เพราะเสียงเนี่ยเสียงเห็นไหม
ครับ
ได้ยินเสียงไหมเสียง delay ถ้าเราใส่ low beat แล้วก็เสียงเบา
เสียงเบากว่านี้
อันนี้ไม่เบา อันนี้ไม่โลบี
ใช่
อ๋อใช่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  จริงๆมี721ก็ทำได้721ก็ทำได้ ก็คือเป็นหนึ่ง
แล้วก็ตอนเราก็เหมือนหัวหน้าที่บอก
เราก็ใช้
เข้ามาที่หน้า
ถูกใน HART มันจะบอกเองว่าที่50ที่ตั้ง50 50หรือยัง50ก็กดโอเคตั้ง
แต่ว่าถ้าเราตั้ง poten มันไม่อยู่ในค่า
อือฮึ
เรา calibrate ก็ fail
อืม อ๋อยังกด